ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับ แล้วที่บอกว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิง ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ อย่าเก็บไปเครียดอย่าเก็บไปซีเรียสอ่าประมาณนี้นะ ที่ต้องบอกกันทุกครั้งเพราะว่าช่องเราเนี่ยมีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันเลยอ่าจะได้เข้าใจตรงกันนะครับนะเพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะอ่าคนดูช่องเราเยอะแยะมากมายทะลุหลักล้านวิวไปแล้ว ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม ส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ไปตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับ จะมีผลงานอื่นๆ เช่นภาพนิ่งภาพถ่ายวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไปตามกันได้ครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์และข่าวดีของคุณในช่วงนี้อ่านับว่าช่วงนี้นะ ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ตอนไหนก็แล้วแต่คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ดูได้เรื่อยๆนะ ปาฏิหาริย์และข่าวดีของคุณในช่วงนี้จะมีอะไรบ้างนะ มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยกองที่หนึ่งหลวงพ่อรวยกองที่สองหลวงพ่อทันใจกองที่สามพระไพรีพินาศนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเออ เพื่อให้ได้อารมณ์ความรู้สึกใกล้เคียงกับการดูดวงส่วนตัว แต่ถ้าคุณบอกว่าดูแล้วไม่ตรงอยากดูเพิ่มได้ไหมก็ได้เลยครับ ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับ เอาที่สบายใจดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ปาฏิหาริย์และข่าวดีของคุณในเร็วๆนี้คืออะไรไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ปาฏิหาริย์และข่าวดีของคุณในช่วงนี้นะ คืออะไรคุณได้ไพ่ เก้าเหรียญโอ้ สี่ถ้วย เฮ้ย ดีดีดี สิบเหรียญโอ้ยสิบเหรียญเก้าเหรียญมาคู่กัน การเงินแน่ๆ สี่เหรียญอีก อืม The Fool ชัดเจนคุณกองที่หนึ่ง ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว ปาฏิหาริย์และข่าวดีในช่วงนี้ของคุณคือเรื่องการเงิน อ่าตีตรงๆตามหน้าไพ่เลยคือเรื่องการเงินเก้าเหรียญสิบเหรียญออกมาด้วยกันขนาดนี้ แถมยังมีสี่เหรียญอีก คุณจะมีโชคดีด้านการเงิน เออ จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละท่านนะครับ ไม่เท่ากันนะ อันนี้พลังงานรวมนะ และถ้าไม่ใช่ความโชคดีทางการเงินโดยตรงก็ตีความได้ว่าจะมีโชคดีเรื่องอื่นๆในด้านความอุดมสมบูรณ์ของความเป็นอยู่ การมีกินมีใช้ อืม ไม่เดือดร้อน คนที่เดือดร้อนอยู่จะดีขึ้น คนที่สบายอยู่แล้วก็จะสบายยิ่งขึ้นประมาณนี้เลย สี่เหรียญ การเริ่มต้นการลงทุน ท่านที่คิดเริ่มต้น ท่านที่คิดลงทุนสามารถเริ่มต้นได้เลย เริ่มต้นลงทุนได้เลย คุณจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามา คุณจะมีรายได้เพิ่มเข้ามา หรือได้เงินมาจากอะไรก็แล้วแต่จากผู้ใหญ่จากการสนับสนุนจากการกู้แบงก์กู้ธนาคารได้หมด คือพูดง่ายๆว่าคุณจะมีต้นทุนทางการเงินเข้ามา คุณที่อยากลงทุนอยากเปิดกิจการอะไรสามารถทำได้เลย เมื่อมีความพร้อม ณช่วงเวลานี้คุณจะมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น และก็เดอะฟูลมาแหม่ยิ้มได้เลย คุณจะมีความลันลาอิ่มเอมใจเป็นพิเศษ อารมณ์ประมาณว่าสมหวังในชีวิตอยากได้อะไรก็ได้ เออ มันอาจจะไม่ได้มหาศาลถึงขั้นมหาเศรษฐีหรอก แต่คุณจะหายใจคล่องขึ้นน่ะ ประมาณนี้นะ คนที่เดือดร้อนอยู่คุณจะหายใจคล่องขึ้น ไอ้ ส่วนสถานการณ์โรคระบาดตอนนี้ไอ้โควิดที่มันเป็นกันทั่วโลกเนี่ยไม่ต้องไปนับ อันนี้ยกยกทิ้งไปเลย ยกแยกไปเลย เพราะว่าทุกคนทั่วโลกโดนหมด อันนี้ดูเฉพาะดวงของตัวคุณนะ ก็จะดีเรื่องการเงินการกินอยู่ความอุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ คนที่แย่อยู่ก็จะเริ่มหายใจคล่องขึ้นมีตัวช่วยเข้ามา อะไรสักอย่าง แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ได้พลังงานนี้แต่ชีวิตยังไม่เห็นดีขึ้นเลย นั่นอาจจะเป็นที่บุญส่วนตัวของคุณนะครับ ขยันทำบุญทำกุศลทำสิ่งดีๆทำความถูกต้องนะอ่าบางคนบอกชีวิตไม่ดีขึ้นเลย แต่ยังทำสิ่งไม่ดีอยู่หรือเปล่าอ่าถามตัวเองดีๆ อย่าโกหกตัวเองนะครับ คนไม่คนอื่นไม่เห็นแต่ตัวคุณรู้ ฟ้าดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้นะจ๊ะ ประมาณนี้ คิดดีทำดีแล้วก็จะได้ผลดีแน่นอน เอาเป็นว่าคุณกองที่หนึ่งไม่ต้องพูดกันมาก ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณช่วงนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์ด้านการเงินความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ อยากทำอะไรจะได้ทำอยากกินอะไรจะได้กิน จะมีรายได้เพิ่มมีเงินเข้ามา อืมถ้าไม่ได้เงินก็จะได้เป็นของเป็นของถูกใจ แล้วคุณก็จะมีชีวิตช่วงนี้ลันลาหลั่นล้าได้เต็มที่ เป็นช่วงปลอดโปร่งใจของคุณนะครับ คุณกองที่หนึ่งประมาณนี้นี่คือโชคดีของคุณนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คืออะไรคุณได้ไพ่ The Devil Devil มามันดีตรงไหน ดี ตีเป็นเรื่องเสน่ห์ก็ได้ สองดาบชัดเจน คุณจะได้ดีเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยม จะมีคนเข้ามาจนเลือกไม่ถูกฮะ เด็กถือไม้เท้า ความเป็นตัวของตัวเองของคุณจะสร้างผลประโยชน์ แปดเหรียญ จะได้กัลยาณมิตร ผู้ที่จะมาส่งเสริมชีวิต The World ความสมหวังนะ คิดอะไรได้อย่างนั้นสมหวังนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานบุญเก่าบุญปัจจุบันที่มีด้วย คุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้คือ คุณจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอย่างคาดไม่ถึง เออ มีเสน่ห์ล้นเหลือ ดึงดูดผู้คนได้อย่างมากมาย ผู้คนจะมาจากไหนกันนักหนาก็ไม่รู้ อยู่ดีๆมันจะเข้ามากันเยอะแยะช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่ก็แล้วแต่ คุณจะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะคบหาใครดี จะยังไงกับใครดี ซึ่งอันนี้ก็ต้องเตือนกันนิดนึงว่า คนที่จะเข้ามาหาเราด้วยแรงดึงดูดทางเสน่ห์นั้นก็มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีนะครับ ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีรอบคอบ อย่าไป รีบปักใจกับใครมาก แล้วก็ดูให้ถี่ถ้วนนะเออว่าเขาเข้ามาเพื่ออะไรหวังผลประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็ ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะตัวคุณก็ฉลาดเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางทีก็อย่าไปหลงลมปากคนมาก อย่าไปหลงคารมคนมาก เพราะว่า Devil เนี่ยเป็นเสน่ห์ก็จริง แต่บางทีอาจจะเป็นเสน่ห์เป็นพิษ อาจจะดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาด้วยก็ได้ พลังงานเสน่ห์ Devil เนี่ยมันจะดึงดูดได้ทั้งคนดีและคนไม่ดี ไปเลือกพิจารณาดูดีๆ นอกนั้นไม่มีอะไรน่าห่วง เออ จากคุณที่เคยเงียบเหงามานาน แห้งแล้งมานานหรืออะไรก็แล้วแต่เงียบเหงาเศร้าสร้อยหงอยเหงามานานคุณจะมีคนเข้าหาเยอะขึ้นเป็นพิเศษเออกรณีที่คุณมีคู่ครองแล้วมีคนที่คบอยู่แล้ว Devil นี่มันอาจจะตีความได้ด้วยว่า อยู่ดีๆคุณมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาคู่ครองคนรักของคุณกรณีที่คู่ครองคนรักของคุณไม่ค่อยเอาใจใส่คุณเพิกเฉยละเลยคุณมาตลอดปล่อยปละละเลยไม่ค่อยงุ้งงิ้งกันไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่อยู่ดีๆช่วงนี้เขาจะมาสะง้อสะแงะมาหวานสวีทวิทวิวกับคุณมากขึ้นอ่าทั้งทางกายทางใจไปลองสังเกตดูดีๆนะครับช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเออแต่ก็ต้องเตือนเพิ่มเติมอยู่ดีกรณีคนที่มีคู่แล้วเนี่ยไอ้เสน่ห์เนี่ยมันจะดึงคนเข้ามาเพิ่ม ขอให้แข็งใจไว้นะเออขอให้จิตใจมั่นคงถ้ามีคู่รักแล้ว มั่นคงในคู่รักของคุณอย่าไปวอกแวกหวั่นไหวกับใครเออแต่ถ้าเป็นคนโสดคนที่ไม่มีใครเลือกคบหาได้ตามสบายเต็มที่เลย นี่คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นจะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ได้เพราะ ผมดูแล้ว คุณเหี่ยวเฉามานานอยู่ดีๆช่วงนี้อยู่ดีๆเหมือนเป็นเป็นจังหวะขาขึ้นเปรี้ยงขึ้นมาเอออยู่ดีๆก็คนห้อมล้อมอยู่ดีๆก็มีเสน่ห์อะไรประมาณนี้มันจะเรียกว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ แล้วก็ ถ้าคุณเลือกคบคนได้ถูกต้องอ่าเลือกคนได้อย่างถูกต้องนะคบคนดีคุณจะมีโชคดีมากมายหลายด้านเลยสบายใจได้ คุณจะมีโชคดีเข้ามาจากคนที่เข้ามาหาคุณนี่แหละเออเลือกคบหาเลือกพิจารณาให้ดี อย่าใจเร็วด่วนได้อย่าปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งเร็วเกินไปพิจารณาให้ดีแล้วโลกทั้งใบนี้จะเป็นของคุณคุณกองที่สองนะครับประมาณนี้ คุณจะมีปาฏิหาริย์โชคดีเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมที่อยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นนะประมาณนี้ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์อย่าเอาไปหลอกลวงใครนะระวังเสน่ห์เป็นพิษ balance ชีวิตดีๆแล้วคุณจะสมหวังทุกอย่างโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับ bye โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่จะเกิดกับคุณในช่วงนี้คืออะไรคุณได้ไพ่ เด็กถือถ้วยอ่าเด็กถ้วยมาทำไม อัศวินไม้เท้าเอ้ยการงานจะดีนะ ราชาเหรียญ อาจจะได้ผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตา The Moon ระวังความคิดตัวเองหน่อย ความลังเลสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวมาขยายความกัน หนึ่งเหรียญโอ้ยสบายสบายการงานการเงินดี ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดกับคุณในช่วงนี้ข่าวดีของคุณในช่วงนี้คือเรื่องการงานการเงินที่จะดีขึ้นฟื้นคืนอ่า ช่วงนี้ณเวลาที่ผมถ่ายทำคลิปนี้เผยแพร่คลิปนี้มันเป็นช่วงที่ทั้งโลกเจอสถานการณ์โควิดอยู่อันนี้เราจะไม่นำมานับรวมนะครับเพราะว่าทุกคนโดนทั่วถึงกันหมด เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คุณกำลังมีปัญหาเรื่องการงานการเงินและปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้ก็คือการงานการเงินของคุณจะดีขึ้นเว้ยเออสวนกระแสโลกเลยตอนนี้ทั่วโลกยังมีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจสังคมอะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะโชคดีขึ้นมาแบบสวนกระแสประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าไม่ใช่ทุกคนนะเออเป็นพลังงานรวมหน้าไพ่ออกมาแบบนี้ผมก็ทายไปตามหน้าไพ่คุณเลือกกองนี้คุณก็ดูตามหน้าไพ่เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าควรทำตัวยังไงและควรระวังอะไรบ้างนะเราดูดวงเพื่อเป็นคนเหนือดวงมีอะไรก็รู้ก่อนแก้ไขได้ทันเวลาก่อนนี่ประมาณนี้คือคอนเซปต์ที่ผมจะแนะนำเสมอ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่ออย่างที่บอกกันแหละว่า จากที่คุณซบเซาหงอยเหงาเรื่องการงานการเงินฝืดเคืองมาสักระยะใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นแบบปุบปับเออ มันจะไม่ถึงขั้นร่ำรวย ไม่ถึงขั้นร่ำรวยแต่คุณมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนรวยเออผู้ใหญ่เจ้านายเศรษฐีเพื่อนในวงสังคมอาจจะมีโอกาสได้เข้าสังคมไปเจอเซเลบเจอคนดังเจอ big name ในวงการต่างๆแบบ เขาเรียกคนดังคนมีชื่อเสียงคนเก่งๆอะไรเงี้ยแบบนึกไม่ถึงคุณที่มีโอกาสเข้าไปไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะจะเป็น connection ส่วนตัวหรือจะเป็นจังหวะบังเอิญก็แล้วแต่มีโอกาสมีโอกาส คุณเองที่เคยมีความมุ่งหวังอยากจะทำอะไรสักอย่างหรือหลายอย่างก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคาดหวังไว้แล้วถูกแช่แข็งด้วยเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ ที่ยังไม่สำเร็จสักทีเนี่ย มันจะดีขึ้น ด้วยตัวคุณเองและมีตัวช่วยที่เข้ามาแบบคาดไม่ถึง อาจจะมีความโชคดีจากเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้หรือว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้โชคดีจากคนใหญ่คนโตโชคดีจากเศรษฐีโชคดีจากเจ้านายโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้หมด นอกจากนี้ก็ยังมีโชคดีจากบุตรบริวารด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ความโชคดีกำลังมาขอให้ระวังอารมณ์ที่แปรปรวนเออคุณอาจจะลังเลสงสัยว่าอันนี้มันดีจริงไหมอันนั้นมันดีจริงไหม คุณจะลังเลสงสัยตลอดเวลาคุณไม่ต้องลังเลเลยอะไรดีมันก็จะดีอะไรไม่ดีมันก็จะไม่ดีเออ ของส่วนใหญ่มันจะชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วมันจะมีเหตุผลในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ เหตุและผลมันจะชัดเจนอ่ะเออถ้าทำอย่างนี้มันจะดีมันก็ต้องดีถ้าทำอย่างนี้ทำในสิ่งผิดทำในสิ่งที่ไม่ควรมันก็ไม่ดีมันชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องลังเลสงสัยนะครับขอให้ตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องเออโชคเข้าข้างคุณแล้วช่วงนี้ปาฏิหาริย์และข่าวดีที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่อึดอัดขัดใจใดๆก็แล้วแต่คุณกำลังจะฟื้นคืนชีพ คุณกำลังจะเกิดใหม่อีกครั้งดีกว่าเดิม ล่ะ แล้วก็ มีความสุขสมหวังมากขึ้นน่ะ ถึงจะไม่ใช่เป็นตัวเงินเป็นทรัพย์สินอะไรแต่ก็จะหมายความได้ในแง่ของความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ได้ของถูกใจในบางรายอาจจะได้กัลยาณมิตรหรืออาจจะได้คนที่เข้ามาคบหาเพิ่มเติมได้แต่อันนี้ยังไม่ยังไม่เชียร์เรื่องนั้นเพราะว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ไม่มีไม่ปรากฏผมจะเชียร์เรื่องการงานมากกว่าข้อนี้นะไพ่กองนี้จะโดดเด่นเรื่องการงานและการเงินการฟื้นคืนชีพคนที่เงียบเหงาเศร้าสร้อย เครียดมานานเรื่องการงานการเงินปาฏิหาริย์ช่วงนี้ของคุณคืออยู่ดีๆมันจะฟื้นอยู่ดีๆก็จะมีตัวช่วยอยู่ดีๆจะได้รับการอุปถัมภ์นะประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำนะว่าขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคนแต้มบุญแต่ละคนไม่เท่ากันไม่ใช่ทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้จะร่ำรวยขึ้นไม่ใช่ทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้จะมีคนอุปถัมภ์มันขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าที่ผ่านมาอดีตคุณทำอะไรไว้บ้างคุณทำดีให้ใครไว้บ้างหรือเปล่าเออผลดีจะกลับมาตอบสนองตอบแทนคุณไหมคุณทำบุญช่วยเหลือใครไว้บ้างไหมประมาณนี้นะเออบุญเก่าบุญใหม่บุญปัจจุบันกรรมเก่าก็มีผลทุกอย่างมีผลเพียงแต่ว่าหน้าไพ่บอกมาอย่างนี้ผมก็ทายไปตามหน้าไพ่เพราะฉะนั้นชัดเจนคุณกองที่สามขอให้ทำใจสบายๆแล้วกันนะคุณจะได้สิ่งดีๆตามกำลังตามบุญของคุณสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาการงานการเงินจะฟื้นคืนชีพจะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้อีกครั้งลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งประมาณนี้ครับคุณกองที่สามโอเคนะครับครบถ้วนกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ